สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไฟฉายแบบเอาไว้อ่านหนังสือนะครับ ชื่อรุ่นนี้ชื่อว่า Travel Flex
อืม
นี่ เป็น LED Book Light ที่ จะมาสำหรับเหน็บหนังสืออะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลย นี่ ค่อยๆดึงออกมา
เวลาดึงต้องระวังนิดนึง หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะตรงนี้มันจะเป็น เหมือนที่มันโค้งงอได้นะคะ
อืม
นี่เอาไว้เวลาหนังสือก็งอออกมาดูอย่างนี้ แล้วก็
มีปุ่มอะไรบ้างครับ
ตรงนี้จะเป็นเอาไว้ใส่ถ่านเป็นปุ่มใส่ถ่าน
ใช้ถ่าน 3A 1 ก้อนนะครับ
เขาจะแถมมาให้นี่นะครับ
แถมมาให้ในแพ็กเกจด้วย
ถ่าน
คนที่ซื้อไปที่
ก็ใส่ถ่านแบบนี้
จากกล่องนี้ก็คือสามารถที่จะใส่แล้วก็ใช้งานได้เลย
โอเคพอใส่เสร็จปุ๊บข้างบนนี่
ตรงนี้ ด้านบนมีอะไรบ้างครับ
ครับเป็นปุ่มเอาไว้เลื่อนอย่างนี้ครับมันก็จะเปิดไฟออกมานะครับแสงสว่างจ้า
อ๋อจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบน
แล้วก็ปิดก็เลื่อนลงมา ซื้อที่
ซื้อที่ไหนครับ
ร้าน Asia Books นะครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
500 ถึง 600 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีเท่าที่จำได้มีสี ฟ้า ชมพู เงินแล้วก็ ดำนะครับ
ขอดูหน้าตากล่องนิดนึง นี่คือรูปแบบของกล่อง LED Book Light ในนี้ก็จะมีการบรรยายสรรพคุณว่ามีความสว่างถึง 7 ลูเมนส์ทีเดียว นะครับ แบตเตอรี่ life ก็คืออยู่ได้ 24 ชั่วโมง นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ Travel Flex นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมาลองสาธิตการ ใช้งานสำหรับคนที่นิยมท่องเที่ยวใช่ไหมครับ หรือว่าอ่านหนังสือในที่มืดๆนะครับ จะมีประโยชน์มาก
หนึ่งนะครับ โอเค นี่ข้างหลังก็จะมีเป็นเอาไว้หนีบนะ
คลิปหนีบ
เดี๋ยวใครหนีบ สมมติเราอ่านหน้านี้อยู่นะครับ
อันนี้ทดลองกับหนังสือชื่อหนังสืออะไรครับ
หน้านี้อยู่ แม็กกอดมูน
<laughs>
อาจารย์เน่าหนอนจ้า
เป็นวรรณกรรมเยาวชนยอดเยี่ยม
สมมติเรามาอ่านหน้านี้ครับ เริ่มมาเลยเราไม่ต้องไปหนีบอย่างนี้แล้วเวลาจะเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนนะครับเราหนีบหน้าสุดท้ายนะครับ แล้วก็หนีบหน้าสุดท้ายเข้าไปอย่างนี้ แล้ว นะครับ งอ นี่เราก็งอได้ตามต้องการแล้วเราก็อ่านนะครับ
เปิดไฟยังครับเปิดไฟเลยครับ
อ่านนะครับ
เปิดไฟลองลองเปิดไฟเลย
เปิดไฟนะครับ
ก็ปรับให้มันได้องศาที่ดีหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการ สามารถอ่านได้ในที่มืด ถ้าเกิดว่าปิดก็จะแสงก็จะ นี่คือการปิดนะครับ ถ้าเราเปิดก็จะเปิดอย่างนี้
ครับ
เป็นไงบ้างครับ อ่านแล้วไหนลองทดสอบการอ่านเนี่ย นั่งพิงเลยครับ อ่านเลยครับ ในที่ที่แสงไม่เพียงพอนะครับ ก็จะมีผลต่อสายตานะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ อ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นดีขึ้น บางคนที่ชอบเดินทางอยู่บนเครื่องบินนะครับ ไฟ บนห้องโดยสารไม่สว่างเพียงพอก็ใช้ไฟ LED ตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ ตัวปู่รู้จริงวันนี้เป็นไงบ้างครับ แนะนำเพื่อนๆยังไงบ้างครับ
ไม่สนใจ
สำหรับไฟตัวนี้ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ไม่สน ก็ดีนะคะ
เขาเรียกว่าแบทแมนนะ
อ๋อ แบทแมน ลาไปก่อนทำไมครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ใน คลิปถัดไป
เย้